ที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยเลยนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เอาละครับคุณผู้ชมครับก็สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยเลยนะครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง โอเวอร์โซ กันอีกแล้วนะครับและวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับเราก็จะมาพาไปดูเป็นกิจกรรมสายฟรีย้ำว่าฟรีแน่นอนเลยแล้วก็ชัวร์ๆแน่นอนเลยเพราะว่าประกาศจากทางแฟนเพจ Garena Free Fire Thailand แล้วนะครับคุณผู้ชมครับก็ได้รับฟรีๆยกเซิร์ฟกันเลยนะครับคุณผู้ชมครับก็จะเป็นตัวละครฟรีเอ่ยมีอ่าตัวชุดฟรีอะไรโอ้มี skin รถฟรีด้วยนะคุณผู้ชมครับโอ้โหโคตรจะเท่แล้วก็โคตรจะดีเลยนะครับมี skin ระเบิดอะไรเยอะแยะมากมายเลยนะครับซึ่งเดี๋ยวกิจกรรมมันจะเป็นยังไงจะได้รับยังไงนั้นเดี๋ยวผมจะพาไปดูบอกเลยว่าห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะครับไม่งั้นเนี่ยคุณผู้ชมอาจจะแบบพลาดของดีของเด็ดไปเลยก็ได้นะครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวฝากกดไลค์เป็นกำลังใจเลยก็เรามาดูกิจกรรมกันแป๊บหนึ่งดีกว่านะครับนี่มากับน้องคู่หูแรบบิทตัวนี้นะครับก็คือจะเป็นกิจกรรม top up รับฟรีนะครับคู่หูแรบบิทน้อยตัวนี้นะครับอยู่ไหนเอ่ยไหนหน้านี่เลยนะครับ top up รับคู่หูตัวใหม่นะครับก็เติมเริ่มต้น เก้าสิบเก้า เพชรก็รับไปเลยนะครับเป็นตัวเจ้าหน้าที่ฮอปนะครับ <laughs> ก็ skill สุดเจ๋งนะครับก็คือทุกครั้งที่วงบีบเนี่ยเราจะได้รับ อี พี สีเหลืองจำนวนหนึ่งนั่นเองนะครับครับแล้วก็นอกจากนั้นคือถ้าเราเติมครบสองร้อยเก้าสิบเก้าคือจะได้รับเอ่อ skin สุด exclusive นะครับโคตรเท่นะครับครับไม่รู้ เท่มากอ่ะคุณผู้ชมครับดูดิโอ้ผมยังไม่ได้เติมเลยนะครับแต่ว่าก็ได้มันแล้วนะครับแต่ว่ากิจกรรมก็ตั้งแต่วันที่สี่จนถึงวันที่แปดนี้เท่านั้นนะครับรีบไปเติมกันนะครับคู่หูน่ารักน่ารักแบบนี้ต้องมีติด ไอ ดี ไว้แล้วนะครับและอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับเซตแรปเปอร์นะครับ reload target down นั่นเองนะครับ reload โหมดคน cool นะครับก็จะเป็นชุดเท่ๆ cool ๆแบบนี้เลยนะครับอ่านี่ก็คือจะเป็นกิจกรรมตัวนี้นะครับเล่นยังไงนะก็จะเป็นกิจกรรมยิงนั่นเองนะครับเป็นรูเล็ตใช่ไหมเนี่ยมันเป็นยังไงครับพอยิงปุ๊บแล้วก็มันจะหมุนใช่ปะปั๊บโอ้ น่าตื่นเต้นดีนะคุณครับก็โอ้มันจะเปลี่ยนของรางวัลไปเรื่อยเลยนะครับแต่ละนัดแต่ละนัดนะมันเป็นยังไงเนี่ยอ่าเป็นสิบเก้าเพชรแล้วก็มันจะอัปเกรดไปเรื่อยๆใช่ไหมนี่ตอนนี้อ๋อวงมันก็จะแคบไปเรื่อยๆทีนี้เราก็จะได้ชุดหรือว่าอ่าได้ชุดผู้ชายหรือชุดผู้หญิงถาวรแน่นอนเลยนะครับถ้าทางก็น่าจะได้นะคุณครับอันนี้ก็เท่มากนะกิจกรรมตัวนี้คือนี่เป็นชุดลาเวนเดอร์ตัวนี้รู้สึกว่าเคยมาแล้วแต่ว่าชุดผู้ชายตัวนี้คือตัวใหม่นะครับเดซี่แก๊งสเตอร์นั่นเองนะครับคุณครับโคตรเท่เลยนะนี่ที่ผมใส่อยู่เนี่ยโอ้โคตรเท่นะดูแบบเก๋าๆดีนะคุณผู้ชมครับแบบแนวมาเฟียอะไรประมาณนี้นะกิจกรรมคือมีตั้งแต่วันที่สี่จนถึงวันที่สิบพฤศจิกายนนี้เท่านั้นนะครับเอาละฮะคุณผู้ชมครับก็ถึงเวลาแล้วที่เราจะไปพูดถึงเป็นกิจกรรมสายฟรีนะครับที่คุณผู้ชมสามารถรับได้ทุกคนกันเลยนะครับซึ่งจะเป็นยังไงในวันศุกร์นี้นะครับในวันที่สิบสองวันศุกร์นี้เนี่ยก็จะรับฟรีทุกคนกันเลยนะครับจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยดีกว่านะครับไปกันนี่เลยนะครับคุณผู้ชมครับก็ก็อยู่กันในโพสต์หน้าเพจนะครับของ Garena Free Fire เลยนะครับก็จะเป็นกิจกรรมเริ่มต้นกิจกรรมยิ่งใหญ่ Booyah Day นะครับแจกไอเทมเพียบแบบยาวๆจนถึงท้ายเดือนกันเลยทีเดียวนะครับก็สามารถทำภารกิจรายวันเพื่อรับโทเค็นเพื่อใช้ในกิจกรรมต่างๆได้เลยนะครับคุณผู้ชมครับก็นั่นแหละจะเป็นของจริงนะเนี่ย ใครจะบอกว่าเอ้ยมันไม่จริงเหรอพี่มั่วหรือเปล่านะนี่คือจะเป็นของจริงเลยนะครับน่าจะเข้าในตัวเกมหรือยังเนี่ยอัปเดตอ่าอีเวนต์เข้ามาหรือยังเอ๊ะเข้ามาแล้วนี่หว่าเออไม่ต้องเข้าไปดูในเพจหรอกก็เห็นจะๆแล้วนี่หว่าคุณผู้ชมครับนี่ก็จะเป็นกิจกรรมก็เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่ามันเป็นยังไงนะคุณผู้ชมอาจจะงงอยู่ว่าเอ๊ะนี่เราเล่นได้หรือยังเนี่ยผมจะอยากได้แล้วเนี่ยยังไงนะครับกิจกรรมเริ่มแต่วันที่สิบสองถึงวันที่ยี่สิบเก้านะครับทั้งเดือนเลยตลอดทั้งเดือนเลยนะครับก็จะมีอย่างแรกเลยก็คือในวันที่สิบสองวันศุกร์เนี่ยนะก็จะมีกิจกรรมรับเป็นตัวรูปโปรไฟล์นะครับตัวลีออนนะครับนี่แล้วก็จะเป็นโปรไฟล์ตัวนี้แบนเนอร์นะแบนเนอร์โอ้โหแบนเนอร์เท่มาก cool มากนะคุณผู้ชมครับแล้วก็จะมีตัวสเก็ตบอร์ดตัวนี้เลยนะครับสเก็ตบอร์ดแบบเท่ๆนะครับครับเอฟเฟกก็ใช้ได้เลยนะครับส่วนอ่าตัวร่มชูชีพก็จะเป็นร่มชูชีพลายเหมือนเขาเรียกอะไร skull เหรอคุณผู้ชมครับก็คือจะเป็นตัวหัวกะโหลก Booyah Day นั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับและที่ดีไปกว่านั้นก็คือแจก skin รถบิ๊กฟุตฟรีๆนะครับโอ้โหโคตรสุดอะเพราะฉะนั้นเนี่ยห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะครับมันสวยมากๆซึ่งทุกคนเนี่ยต้องเข้าร่วมกิจกรรมนี้นะคุณผู้ชมครับอย่าพลาดนะครับแล้วก็จะเป็นตัวอ่าตัวตรานั่นเองนะครับเหรียญตราที่แบบเออเก็บไว้นะว่าเราเคยเข้าร่วมกิจกรรมอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็จะเป็นตัวหมวกตัวนี้เนี่ยเคยเข้ามาแล้วนะเป็นเหมือนหมวก Predator ปะเออนั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็จะเป็นตัวชุด Free Fire Max นะครับตัวนี้ซึ่งเอ๊ะผมรู้สึกว่าผมมีอยู่คู่กับชุดผู้ชายนะผมได้มาจากอ่าการติด top สิบเนื่องจากทุกคนเนี่ยช่วยกันกดให้ผมนะผมไม่รู้ละว่ามันไปอยู่ไหนนะครับจะเป็นชุด golden นั่นเองนะครับผมหาไม่เจอของผู้ชายแต่ว่าของผู้หญิงก็เท่นี่นี่จะเป็นตัวนี้นะครับ Golden Cyber เอ๊ะไม่น่าจะไม่น่าจะเป็นชุดคู่กันนะหรือเปล่าหรือว่าคู่กันผมไม่มั่นใจนะครับแต่ว่าชุด Golden Cyber นี่ก็อ่าเป็นของ rare เหมือนกันนะที่ผมได้มาหนึ่งในสิบแค่สิบคนในเซิร์ฟเท่านั้นนะคุณผู้ชมครับอุ้ยคือเท่จัดอ่ะคุณผู้ชมครับก็อ่าเป็นชุดผู้หญิงเนาะอย่าลืมมาทำกิจกรรมกันด้วยก็คือจะเป็นกิจกรรมรับโทเค็นตัวนี้นะครับเป็นโทเค็นสามเหลี่ยมตัวนี้นะครับอ่าแล้วก็เล่นหลังจบแมตช์เนี่ยก็คือในโหมดอ่าแมตช์ บี อาร์ คืออะไรอ๋อเมืองบิลด้าหรือเปล่าคุณผู้ชมครับ map ปกติแล้วก็หรือโหมด สี่ วี สี่ นั่นเองนะคุณผู้ชมครับสามารถเล่นได้ตามปกติเลยในโหมด สี่ วี สี่ ก็รับไปเลยนะครับหลังจากที่เราเล่นตัวแมตช์มันก็จะ drop ให้เรานั่นเองนะครับและก็วันเสาร์อาทิตย์ที่สิบสามแล้วก็สิบสี่ก็จะรับไปเลยนะครับเป็น skin กระทะนะครับโหโคตรสวยนะตัวนี้เนี่ยก็คือจะเป็นกระทะตัวที่แบบเออมีสีเรืองแสงด้วยนะโคตรเท่เลยนะครับกระทะ Booyah ตัวนี้โหสวยมากและวันที่อ่าสิบหกถึงวันที่ยี่สิบสามเนี่ยก็จะเป็นกิจกรรม login นะครับ Booyah ล่า item เนี่ยก็จะรับเป็นตัวอ่าต้นไม้นะครับหน้าเกาะรอนะครับแจกของหน้าเกาะรอแจกพงแจกเพชรอะไรประมาณนี้เลยเนี่ยคุณผู้ชมครับและต่อเนื่องในวันที่สิบเจ็ดจนถึงวันที่ยี่สิบสามก็จะรับไปเลยเป็น skin มีด machete ตัวนี้นะครับคุณผู้ชมครับเล่นครบสองร้อยมีดลอยเข้าไข่มาเย็ดแค่โคตรเท่นะคุณผู้ชมครับก็คือเล่นครบสองร้อยน่าจะเป็นสองร้อย damage หรือสองร้อยตาโอ้สองร้อยตาก็น่าจะตายแล้วคุณผู้ชมครับเฮ้ยหรือว่าใช่เหรอไม่น่าจะใช่สองร้อยตาหรอกคุณผู้ชมครับแค่จะเป็นแบบอ่าสองร้อย kill อะไรประมาณนี้แหละน่าจะสองร้อย kill แหละก็จะเป็นกิจกรรมต่อไปก็คือเลือดนักสู้บู๊อย่างมีสไตล์นะครับก็รับไปเลยนะครับเป็น skin ระเบิดที่แบบเอ่อเอฟเฟกต์มันก็ไม่ค่อยเท่เท่าไหร่นะครับแต่เป็นเอฟเฟกต์แบบธรรมดามากแต่ว่าก็ต้องมีติด ไอ ดี ไว้แหละเพราะมันเป็นของฟรีไว้คุณผู้ชมครับในวันที่สิบเก้านะคุณผู้ชมครับถึงวันที่ยี่สิบแปดก็จะเป็นการ อ่าน่าจะไล่คิวนั่นแหละบูอย่างมีสไตล์ก็มีการยิงกันประมาณนี้แหละคุณผู้ชมครับและที่สำคัญคือวัน Peak Day นะครับในวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนนี้ก็รับไปเลยนะครับ login รับตัวละครลีออนไปเลยฟรีๆนะครับนี่นี่นี่ซึ่งตัวละครนี้ก็อ่า skill ของเขาก็คือฟื้นฟูห้าหน่วยหลังต่อสู้สิ้นสุดลงนั่นเองนะครับหรือว่าเวลาเรายิงกันอยู่เนี่ยแล้วก็ ศัตรูตายหรือไม่ก็เราจบแมตช์เนี่ยจบจบจบการต่อสู้เนี่ยเรายิงเขาตายหรือว่าเพื่อนยิงตายแล้วเนี่ยเราก็จะได้ เอช พี ไปเลยฟรีๆนั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับอันนี้โคตรดีเลยนะคล้ายๆแบบเออมีโล่ด้วยนะคุณผู้ชมครับตัวนี้ผมเคยรีวิวแล้วนะครับ Buzzer Beater นะครับคุณผู้ชมครับก็จะได้รับเลือดสูงสุดก็คือ สามสิบ หน่วยกันเลยทีเดียวนะครับเมื่อเรายิงศัตรูตายปุ๊บหรือว่าจบแมตช์จบศึกนี่แหละเออเมื่อเรายิงจบศึกปุ๊บเราก็จะได้รับตัว เอช พี ให้ต่อสู้อย่างต่อเนื่องนะครับคุณผู้ชมครับโคตรดีนะเพราะแจกฟรีซึ่งมันโคตรดีอ่ะคุณผู้ชมครับก็ฉะนั้นอย่าพลาดในวันที่ ยี่สิบ คือวัน Peak Day นะครับวันเดียวเท่านั้นนะครับและคุณผู้ชมครับก็ในวันที่ ยี่สิบจนถึงวันที่ ยี่สิบห้าเนี่ยก็จะมีกิจกรรมรวมพลคน Booyah นะครับก็เตรียมไว้เลยนะครับก็เลยรีบทำคลิปในวันนี้นะเพราะว่าอีกหลายวันเลยนะครับวันที่ ยี่สิบ ก็คุณผู้ชมสามารถไป หา ไอ ดี ไก่ที่ไม่ได้ on เกิน เจ็ด วันหรือว่าไปสมัคร ไอ ดี ทิ้งไว้เลยนะครับอ่าสักสิบ ไอ ดี เนี่ยนะครับหรือไม่ก็เจ็ด ไอ ดี เนี่ยเพราะมันใช้ประมาณเจ็ดหรือแปดนี่แหละคุณผู้ชมครับก็เตรียมไว้เลยนะครับคุณผู้ชมครับเออก็ได้รับแน่นอนเลยนะครับสูงสุดคือ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เพชรแนวอยู่ครับเพชรฟรีๆอ่ะใครๆก็ชอบอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าลืมเข้าไปทำภารกิจกันด้วยนะคุณผู้ชมครับก็คือเชิญเพื่อนที่ไม่ได้ on เกินเจ็ดวันก็ไปหาเพื่อนเฮ้ยไม่เล่น Free Fire แล้วก็ไปชวนมาเล่นกลับมาเล่นในวันนั้นนะครับอย่าให้เพื่อนเข้าเกมก่อนนะให้เพื่อนเข้าเกมเมื่อกิจกรรมเข้ามาถึงหรือว่าคุณผู้ชมสามารถอ่าสมัคร ไอ ดี เล่นๆก็ได้นะคุณผู้ชมสมัคร ไอ ดี ตั้งแต่วันนี้แล้วก็ปล่อยทิ้งไปแล้วก็ในวันที่ ยี่สิบ ก็มาเข้าเกมมาอ่าใส่ ยู ไอ ดี ของเราที่แบบตรงนี้นะครับครับอันนี้ก็คือจะเป็นกิจกรรม trick เล็กๆน้อยๆนะครับว่าทำไมเอ๊ะพี่ถึงได้กล่องสุ่มเพชรเยอะจังทำไมคนนั้นสุ่มได้เพชรเอ๊ะมันกิจกรรมอะไรวะทำไมเขาอวดกันในกลุ่มเออผมเห็นประจำเลยนะครับในกลุ่มคือเขาจะอวดกันว่าเออเขาได้หนึ่งหมื่นเพชรอะไรประมาณนี้ก่อนก็แบบผมก็อยากได้เว้ยเออมันก็อยากได้ทุกคนแหละซึ่งนั่นแหละมันก็จะเป็นกล่องเนี่ยนะผมผมผมเปิดไปหมดหรือยังไม่รู้เหมือนกันนะครับที่จริงผมเก็บมาเยอะมากสลับกล่องสุ่มเพชรเนี่ยผมเก็บมาเยอะมากๆผมจะเปิดหมดแล้วล่ะเออเปิดหมดแล้วแหละคุณผู้ชมครับก็เรื่องไม่ก็ย่อยสลายหมดแล้วนี่เห็นไหมคือมันจะเป็นกล่องเพชรแบบนี้แหละคุณผู้ชมครับก็จะเป็นเพชรเอ้ย เอ้า ทำไมเพชรมันชื่อแบบนี้เหรอมันชื่อเพชรแบบนี้เลยเหรอ ง่ายแบบนี้เลยเหรอปกติมันชื่อ diamond อะไรปะ เออแปลกๆนะคุณผู้ชมผมว่านับวันยิ่งแปลกๆแล้วเนี่ย และสำหรับตัวหน้ากิจกรรมก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับนี่อ่าก็จะมีชุดอ่าบูยง Booyah แล้วอยู่ครับจะเป็นชุดเขาเรียกอะไรไม่ใช่ Booyah เด็เป็นชุดระดับตำนานนะครับเข้ามาอยู่ในหน้าอีเวนต์นั้นด้วยนะครับน่าจะเข้ามาในวันที่ สิบเอ็ด นี่แหละก็น่าจะเข้ามาแล้วนะครับแล้วก็จะมีปืนอัปเกรดตัวใหม่นะครับก็เข้ามาเช่นกันนะครับทีนี้ก็จะเป็นกิจกรรมแบบบิงโกอะไรแบบนี้แล้วก็เก็บคะแนนพร้อมกันทั่วเซิร์ฟทั่วโลกนะครับคุณครับอันเนี้ยก็หน้าตากิจกรรมก็คร่าวๆประมาณนั้นแหละคุณผู้ชมครับก็สามารถเข้ามาล้อเล่นกันได้นะครับในวันที่อ่าสิบสองพฤศจิกายนนี้นะครับคุณผู้ชมเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ลาคุณผู้ชมไปจริงๆแล้วนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปวิดีโอนี้บ๊ายบายครับ
It's wrong.
Stronger.